สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Kamon เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมากันแบบไม่เห็นหน้าเห็นตานะคะ เพราะว่าเราจะมาทำการแกะนะคะ แกะซีลของสวรรค์ประทานพร2เล่มนะ ที่เราได้มาจริงๆแล้วเราได้มานานมากแล้วทุกคน แต่ว่า ด้วยความที่อินี่ขี้เกียจมากนะคะ ก็เลยยังไม่ได้แกะสักทีนะ เดี๋ยวเราขอเริ่มจากของแถมก่อนนะคะ ที่เราได้มาเนี่ย ก็คือจะมีอันนี้นะคะ เป็น standee เหมือนเดิมนะ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ ก็จะเป็น standee ลายนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่แกะต่อนะ เพราะว่า มันรกนะคะ เราไม่มีที่จะเก็บแหละ แล้วก็อันนี้นะคะ อีกลายหนึ่ง สวยมาก แล้วก็เราจะมาแกะซีลเล่มกันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ยินมานะว่ามันมีปัญหาเรื่องของหน้าหายไปประมาณ9หน้านะคะทุกคน กลัวมากเลยนะตอนนี้ว่า ของเราจะหายไหมนะ ไม่งั้นต้องเคลมกันแบบ แล้วคือของเราอ่ะได้มาเป็นล็อตแรกๆด้วยนะคะเพื่อนๆ แบบได้มาเร็วมาก คือสำนักพิมพ์ส่งมาปุ๊บเราก็ได้เลยนะคะ น่าจะเป็นล็อตแรกเลยละมั้ง ก็จะเป็นแบบนี้นะ สวยเราชอบเล่มนี้มากเลยนะคะทุกคนเล่ม อันนี้คือเล่ม3นะคะ เป็นรูปเซี่ยเหลี่ยนกับฮวาเฉิงตอนเด็ก นี่นะ ข้างในเขาก็จะให้อันนี้มาด้วยนะคะ เพื่อนๆ เป็นโปสการ์ด แล้วก็ เป็นที่คั่นนะคะ แล้วก็รูปรองปกนะคะ ทุกคนจะเป็นรูปเดียวกับปกเลย แต่ว่าจะเป็นแบบว่า รูปด้านปกหน้ากับปกหลังเชื่อมกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลายของ ปกรองด้านหลัง แล้วก็จะมีรูปนะคะ เพื่อนๆที่เป็นแบบรูปใหญ่อย่างนี้นะคะ อันนึงเขาจะแบ่งนิยายออกเป็นองค์นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือองค์ที่3 เดี๋ยวเราว่าเราเช็คในเน็ตดีกว่าว่า หน้าเขาหายไปหน้าที่เท่าไหร่นะคะ หน้า339ถึง348จะหายไปนะคะ339นะ ถึง348นะ นี่339ยังอยู่ แกของฉันครบ ครบค่ะ เล่ม3ฉันรอดแล้วค่ะ เล่ม3ก็รอดพ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามา ดูเล่ม2กันบ้างนะทุกคน อันนี้คือแบบสวยมาก ของจริงสวยมาก เป็นแบบ สีคือดีมากนะคะ สีแบบแดงๆแรงฤทธิ์ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพปกแบบใกล้ๆกันนะคะ สวยเนาะ คือแบบเขาบอกว่าฟาฟาสูงประมาณ190ใช่ไหม190กว่า แล้วเซี่ยเหลี่ยนสูง178มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ความสูงก็คือจะประมาณว่าห่างกันช่วงแบบครึ่งศีรษะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถืออะไรไม่รู้อยู่ในมือนะคะ อันนี้ สวยเนาะ ฟอนต์การพิมพ์นะคะ ทุกคนสวยมาก ก็เรามาดูรูปข้างในกันเลย อันนี้ก็คือเป็นรูปรองปกนะคะ ก็จะเป็นรูปปกหน้ากับปกหลังต่อกันเหมือนกับเล่ม3เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปขาวดำค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรูปข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปเดียวกับรูปรองปกเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ รูปเดียวกันหมดเลยแฮะ อันนี้จะเป็นองค์ที่2นะคะ และสิ่งที่แถมมากับเล่มนะคะ เพื่อนๆก็คือโปสการ์ดแอนที่คั่นเหมือนเดิมค่ะ คือเราชอบโทนสีของเล่มนี้ พอสมควรนะคะ แต่ว่าภาพจริงๆแล้วเราชอบภาพของเล่ม3นะเพื่อนๆ ก็คือภาพของเขามันดูมีความแบบอบอุ่นนะมีความ รักเด็กอะไรอย่างนี้นะคะ เซี่ยเหลี่ยนรักเด็กนะ มีการกางร่มให้ฮวาเฉิงด้วย เราชอบ feeling ของภาพของเล่มนี้มากๆนะคะ แต่โทนสีก็อาจจะทึมๆนิดหน่อย แต่ก็สวยนะ แต่เราชอบโทนสีแบบของเล่มนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าเล่ม2เนี่ยนะคะ เขาบอกกันว่าไม่มีหน้าหายนะ ถ้าจะหายก็คือจะไปหายเล่ม3ตามที่เราบอกไปนะคะ ว่าจะหายที่หน้าในนะคะ แต่ว่าก็ลองเช็คดูก่อน คือเราตอนนี้นะคะ เรายังดองเล่ม1อยู่เลยสารภาพ เพราะว่าเราเป็นคนที่ติดอ่านอีบุ๊กมากหลังๆนะคะ ก็เลยทำให้พอแบบเป็นเล่มมาอย่างเงี้ย เราก็เลยจะไม่ค่อยสะดวกในการที่จะพกออกไปอ่านที่ทำงานตอนกลางวันหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนมากก็จะอ่านอะไรที่เป็นอีบุ๊ก แล้วฮัสกี้ก็คือเพิ่งออกมาเป็นอีบุ๊ก6เล่มนะคะ เพื่อนๆก็คือแบบ โอ้สบายเราแล้วนะคะ ซื้ออีบุ๊กไปอ่านข้างนอกบ้านได้นะ หลังจากที่ดองมานานเนาะ สวรรค์ประทานพรก็อาจจะต้องดองต่อไปอีกนานพอสมควรนะคะ จนกว่าเขาจะออกอีบุ๊กมั้ง เราก็ถึงจะได้อ่านนะคะ คิดว่านะ อันนี้ก็จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าเรารับของมาแล้วแล้วก็ปลอดภัยดีนะคะ น้องทั้งสองเล่มไม่มีหน้าหาย ดีใจมากนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ถ้าเกิดใครรับหนังสือมาแล้วเนี่ย อย่าลืมตรวจสอบนะคะว่าหน้าหายไปบ้างหรือเปล่านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ